คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ข้อความจากคนที่กำลังคิดถึงคุณแบบฉ่ำๆ เอามาดูนะคะเป็นยังไงบ้าง You are my twin flame. Deep down I know this. You are my ultimate mirror. พี่ไม่ได้บอกว่าเรากับเขาจะต้องเป็นคู่ twin flame หรืออะไรเนาะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าลึกๆเราสองคนนะคะ ต่อให้กายเราสองคนจะไกลห่างแค่ไหนอะ มันยังคงมีจิตวิญญาณที่ยังคงเชื่อมโยงถึงกันอยู่เสมอนะคะ รวมไปถึงว่า เราเป็นกระจกสะท้อนอะไรบางอย่างของเขาเหมือนกันนะ การที่มีตัวตนของมีเราอยู่อะค่ะ ในชีวิตเนี่ยค่ะ มันทำให้เขาแบบสะท้อนภาพบางอย่างอะไรในตัวเอง เช่น บางด้านที่เขาไม่น่ารักนะคะ เขาเห็นตัวเองชัดขึ้นนะคะ จนบางทีเขาก็กลัวเหมือนกันนะที่จะเห็นตัวเองชัดขึ้นน่ะ มันทำให้เขาเห็นถึงด้านไม่ได้เรื่องของตัวเองในบางครั้งเหมือนกันเนาะ ช่วงนี้ไม่แน่ใจว่าใครบางคนวิ่งหนีหายจากความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่านะคะ You've teach me a lot along our way of love เขาบอกว่าระหว่างทางเนี่ยค่ะ เหมือนเราได้มาสอนอะไรหลาย ๆ อย่าง ให้กับเขาได้เรียนรู้ในเรื่องราวของความรักนะคะ ต่อให้เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอะไรก็ตามแต่อะค่ะ แต่มันมีการที่เขาได้รับอิทธิพลนะคะจากเราเช่นกันเนาะ I care less what others are saying ในเนี่ยอาจจะมีนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะที่มันมีคน gossip คนพูดในเชิงไม่ดี ไม่โอเค และเขาอาจจะเคยแคร์เสียงชาวบ้าน เสียงป้าเสียงลุงข้างบ้านมาเยอะมาก แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่แคร์แล้วล่ะค่ะ ว่าใครจะพูดยังไง ช่างปล่อยไม่อยากจะสน อยากจะแคร์สิ่งที่ตัวเองรู้สึก และอยากจะทำอะไรตามใจที่ตัวเองปรารถนาจริงๆ My beloved kiss is sweeter than strawberry cheesecake นะคะ เขาบอกว่า รอย จุมพิษนะคะ อันแสนหวานเนี่ย ของเรากับเขาเนี่ยมันคือหวาน หวานมากนะ หวานกว่าขนมเค้กใดๆในโลกนี้นะคะ หรือเขามีด้านที่แบบนอกจากคิดถึงแบบฉ่ำๆ <laughs> อยากเห็นหน้าแบบฉ่ำๆด้วยว่าเนี่ย เห็นหน้า เห็นตา เห็นปาก Still in love. I love you from the moment I met you and I still love you. เขาบอกว่าเขายังรักและยังรู้สึกดีกับเรา ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอและยังคงอยู่อย่างนั้น ไม่หายไปไหนนะคะ I wanna touch you เขาบอกว่าเขาอยากจะสัมผัสตัวเราแบบมากๆเลยอะ น่าจะคิดถึงมากๆเลยใช่ไหมเนี่ย หืม I can see myself in a relationship with you เขาบอกว่าเขามีการเห็นภาพนะ เห็นภาพว่าเรากับเขาเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกันนะคะ ยังมีภาพเกี่ยวกับเราอยู่ในนั้นเนาะ ภาพอนาคต I'm surrounded by toxic people. ช่วงนี้เขาอาจจะอยู่ท่ามกลางคนที่เป็นพิษ สารพิษนะคะ ที่ทำงานอะไรก็ตามแต่เหมือนเขาอยากได้กำลังใจจากเราอะค่ะ คนที่เป็นแบบ คนที่ไม่ได้เป็นพิษกับเขาอะค่ะ อยากได้รับอ้อมกอดที่อบอุ่น มาชดเชยสิ่งที่เขาเจอสภาวะพิษจากคนรอบข้าง I still see a future with us เห็นปะคะ ยังเห็นภาพอนาคตกับเราอยู่เนาะ มันไม่ได้แปลว่าเขาอะลืมเลือนคุณเลย อาจจะเคยพยายามที่จะลืม แต่ช่วงนี้อาจจะนึกถึงหนักมากก็เป็นได้นะคะ เคยแล้ว บางคนเคยพยายามลืมกันละ แต่มันก็ลืมไม่ได้สักทีเนาะ You were my best kept secret feelings because I was afraid of being judged. เขาบอกว่าคุณคือความลับในหัวใจที่แสนพิเศษสุด เพราะบางทีเขาไม่กล้าเปิดเผยอาจจะกลัวการถูกตัดสินจากคนรอบข้าง คุณกับเขาอาจจะมีความต่างอะไรหลายๆด้าน หรือตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีด้านไม่ดีพอ และไม่อยากจะฉุดคุณลงมา ไม่รู้ว่าคุณกับเขาอยู่ในสถานะประมาณไหนนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีคนอื่นไปแล้วก็เป็นได้เช่นกันเนาะ แต่ถ้ามีเคสมีคนอื่นไปแล้วหรือมีคนอื่นอยู่อะที่เป็นลักษณะของ third party อะค่ะ ถึงจะรู้ว่าโอเคเขารู้สึกยังไง แต่ว่าในความเป็นจริงอะค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่ใช่ตัวจริงของใครสักคนหนึ่งที่ไม่ต้องไปเป็นแผนสำรองในชีวิตใครนะ I'm still in love with you นะคะ เขาบอกเขายังรัก ยังคิดถึงเราอยู่เสมอเนาะนะคะ I keep looking our old text นะคะ เขาบอกว่ามีการดูบทสนทนาเก่าๆ ระหว่างเรากับเขาอะค่ะ เยอะมากๆ บ่อยมากๆ นะคะ Gratitude. You taught me that I could discover beauty in the most unlikely of places. เขารู้สึกขอบคุณนะคะ กับการที่ได้มีคุณในชีวิตนะคะ คุณทำให้เขาเห็นว่าในบางด้านที่อาจจะดูเหมือนไม่เห็นความงดงาม แต่แค่มีใครสักคนหนึ่งที่รักและปรารถนาดีต่อกันน่ะ มันในด้านที่ไม่งดงามเนี่ย มันก็ยังมีความงดงามซ่อนอยู่นะคะ เขารู้สึกขอบคุณที่คุณเข้ามาบอกมาสอนอะไรเขาเนี่ย หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีกำลังใจดีๆ มีการมองโลกในด้านดีนะคะ ต่อให้อาจจะเจออุปสรรคก็ตามอะไรเงี้ย แล้วคุณเข้ามาสอนเขาในสิ่งนั้น ก็เป็นได้โดยที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว I love to kiss you badly เขาบอกว่าเขาอยากจะ จุ๊บจุ๊บคุณแบบแทบคลั่งแทบบ้านะคะ อารมณ์ crazy คลั่งรัก จะบ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ย Can we see each other again? เขาบอกว่าเราจะเจอกันอีกได้ไหมนะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณไม่อยากเจอเขาแล้วนะคะ ถ้าเขามีคนอื่นไม่ต้องไปเจอหรอกค่ะ เสียเวลาไปเจอคนใหม่ดีกว่า <laughs> I know you still love me เอาตรงไหนมามั่นใจจ๊ะ เขาว่าเขารู้นะว่าคุณน่ะยังคงมีใจ ยังคงมีความรักให้เขาอยู่ ใช่ไหม ก็เป็นแรนดอมนะคะ ไม่รู้เนาะว่าเรื่องราวของใครกันเอ่ยนะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเอง ทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ